มิสซูรี่กันนะครับ ว้าว แปลกมากเลย ไม่เป็นไร ผู้บริสุทธิ์แน่นอนนั่นไงว่าแล้ว ก็แอบได้นะ เนี่ยก็เราก็รู้ด้วยว่าเราแอบตรงไหน ที่สุดคือเราห้ามไว้ใจคนอื่น อุ้ยน่ากลัว ว้าว มีเสียงซิกมากันแล้วอ่ะ ไม่ใช่คุณผู้หญิง โอ้ยแต่เสียงไกลมากเลยอ่ะ แต่ไม่ใช่คุณผู้ชายคนนี้แล้วล่ะ คนอื่นอย่างอ้าวว้าว เห็นจะจะเต็มเต็มตา เต็ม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 ตาเลยอ้ายว้ายว้ายหนูกลัวแล้วค่ะ หนูกลัวแล้ว ว้าย โอ้ my god อ้ายจะตีโดนได้ไง ตีโดนได้ไงอ่ะใช่ปะเออตี อุ้ย ในอำเภอนะครับมันเลย เครื่องแหลกทั้งโอ้ย คนนี้แอบแบบเนียนๆคนนี้คนนี้ คนนี้ครับคนนี้คนนี้นะครับแอบแบบเนียนๆไม่มีใครเห็น หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโป เฮ้ยตกใจหมดเลยนะว่าท้องฟ้าพี่จิ เก้าแปดห้า ว้าวเขากำลังลงได้อะ คนถือซานต้าทำไม กูกูกากา กูกูกากา กูยิ้มเออ เออเออ เออไม่ใช่ เฮ้ยฮะ killer อุ้ยนะต้องพูดในตัว killer หนึ่งสี่โอ้ยมันคอสตูมี่ เพื่อนฉันมีคุณหนึ่งถ้าเราใช้ ไอ ดี สำรองแล้วก็ ไอ ดี นี้มันใช้ไม่ได้เพราะ เออความจำเต็มไปอุ้ยคนนี้โหดเลยเนี่ย ฮะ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  จะเกิดภัยพิบัติทันทีเมื่อมีโปรอยู่ในเซิร์ฟนั้นอ๋อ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 โอ้โหโอ้ย เฮ้ยฟันขาวเฮ้ยเฮ้ยตัวเขาเริ่มแตกเฮ้ยตัวเขาเริ่มละลายตัวเขาเริ่มละลายไปกับท้องฟ้าสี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 ฟ้า ตัวเขาเริ่มละลาย โปอยู่ไหนวะแล้วโปเข้าไปได้ไงอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเห็นฟันเขาแล้วฟันเขามันบิดเบี้ยวจังเลยอ่ะ นี่เขาก็ยังสวยงามเหมือนเหมือนไม่เดิมอ่ะมันไม่สวยงามอ่ะ บิดเบี้ยว แล้วเมื่อไหร่จะตุย ฮะ เดี๋ยวจะได้จบสักที แล้วเขาก็โยนมีดไม่หยุดเลย ยังง้างมีดหรือเปล่าเนี่ย เออใช่ไหมง้างมีด ดูสิ กูตายไปเถอะเพื่อน กูตายไม่ได้หรอ ไม่ตายได้นี่หรือเปล่า หรือเปล่า อาจจะไม่ได้ อาจจะยัง เรามาเล่นที่นี้ดีกว่า แต่เราไม่มี ถ้าหาอะไรเรือเขาคงไม่มีหรอกแต่อนาคตอาจจะมี อุ้ย ใบกะเพรา
น่าเหรอ
ใบกะเพราคืออะไรวะ นี่ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
แปลไทยดีมาก อีลิทอ่านไม่ออก ฉันจะได้อะไร เฮ้ย ไม่ซื้ออ่ะ มันแพง ของนี้แพงตั้งหนึ่งบาทแพงมาก แล้วเขาขึ้นไปได้ไงวะเนาะ หรือว่าเขาขึ้นทางนี้ อาจจะเป็นไปหรือเปล่า ตั้งแต่ไม่ได้เลือกแมปแล้วมาแต่เล่น เราไปเลือกแมปกันดีกว่า ไม่ถึงหรอก โอ้ย ไปเลือกแมปเนาะ อุ้ย นายอำเภอฉันวิ่งเล่นนายอำเภอไม่เก่งเสียด้วยอะ อย่ายิงไปมั่วตัวนะ คงยิงในหันสามนิ้วมืออยู่ ตอนนี้ที่แอบ อย่าฆ่าฉันคนแรกนะ ได้โปรด พี ทำไมเออโอ้คุณนี่มันซิกมาจริงๆนะคุณโปเนี่ย ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย คุณก็มาแกล้งฉันแล้วนะ เข้าใจปะ โอ้ my god ฮะ อ๋อ ผมตาย อ๋อ ดูแลตาย ตายก็ไม่ได้มันจบ อุ้ย คนที่โปเริ่ม แม้แต่เขาไม่ใช่ฆาตกร แต่เขาสามารถกำจัดคนได้เรื่อยๆ เอาจบได้ไงเนี่ย โปสามารถกำจัดคนได้ไปทีละคนจนเหลือคนสุดท้าย
เก้า
อ้าว ตายสองคน
ไม่ใช่พี่เก้าอันนี้
เรียบร้อย
อันนี้หมดเถอะ
อ่ะฮะ ฮะ
พี่เก้าเปลี่ยนเซิร์ฟเถอะ
ทำไม เอา เอา มันก็เจอทุกเซิร์ฟนั่นแหละ ไปเซิร์ฟไหนก็เจอ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Murder Mystery เขามีโปรเยอะ เข้าใจปะ เพราะว่า Murder Mystery มันเป็นเกมเก่า มันก็เลยโดนแฮ็กได้ ง่าย ดู ดูอะไร
ต้มน้ำกินแล้วยังไม่หมดเลย
เอ้า เหลือแต่ข้าว หมู หมูก็ยังกินไม่หมด โอเค ถ้างั้น ไปซิกมาดีกว่า จะได้เป็นสักที เกิดมาก็ซิกมา